สองเมษายน สองห้าหกสอง ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามณกุลตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมตัวแทนกระทรวงสาธารณสุขขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครกรมการขนส่งทางบกกรมทางหลวงได้ประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงเก้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกการจราจรการเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยบอกว่าตำรวจมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนคาดว่าปีนี้ประชาชนจะเดินทางกลับบ้านมากกว่าเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นคนก็ประมาณ สองแสน คนกรมการขนส่งทางบกเพิ่มเที่ยวรถเป็น เก้าพัน เที่ยวรองรับประชาชนในการเดินทางกลับบ้านส่วนถนนมิตรภาพซึ่งเป็นเส้นทางที่มีการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ก็มีการขอคืนพื้นที่ผิวจราจรเอาไว้แล้วเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับอีกทั้งห้ามรถบรรทุกวิ่งระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนในสี่เส้นทางอันประกอบไปด้วยนครสวรรค์สระแก้ว นครราชสีมาและปราจีนบุรีแต่ถ้ากลุ่มหรือว่ารถบรรทุกคันใดมีความจำเป็นจริงก็ต้องติดต่อกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนั้นๆเป็นรายๆไป ส่วนกรุงเทพมหานครจะมีการปิดถนนเพื่อให้ประชาชนได้เล่นน้ำสงกรานต์กันรวมทั้งหมดเก้าจุดอย่างเช่นถนนข้าวสารถนนสีลมนี่ก็จะปิดถนนระหว่างช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาของเทศกาลเล่นน้ำสงกรานต์ ตำรวจโดยพลตำรวจเอกศรีวราก็ยังกล่าวอีกว่า กรมการขนส่งทางบกจะมีมาตรการดูแลเกี่ยวกับการขายตั๋วรถยนต์โดยสารเกินราคาผู้กระทำความผิดจะมีอัตราโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาทมาตรการกวดขันรถที่รับผู้โดยสารเกินกำหนดซึ่งเป็นปัญหาทุกปีควบคุมความเร็วกวดขันไม่ให้ผู้ขับขี่ทำรอบเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดโดยจะมีการตั้งจุดตรวจการเข้าออกของรถยนต์โดยสารสามจุดอันประกอบไปด้วยขนส่งหมอชิดเอกมัยและสายใต้พร้อมจะมีการเพิ่มรถโดยสารไม่ประจำทางอีกสามร้อยคัน
หรืออันตรายต่อตัวเองมันก็จะยิ่งมีปัญหาใหญ่อันนั้นเราจะห้ามนะฮะถูกไหมท่านขนส่งถูกไหม เออเห็นด้วยไหมฮะอ่าเห็นด้วยนะขนส่งก็เห็นด้วยนะ เจ้าพนักงานจราจรที่รับผิดชอบเห็นด้วย
แล้วเราจะมีการตั้งด่านกวดขันบนเส้นทางจราจร
มันมีทั้งทั้งหมดเลยทั้งกรมทางทั้งทางหลวงชนบท กรมขนส่งมีตั้งไหมฮะของท่านมีไหมฮะ
คือขนส่งเนี่ยได้สั่งการไปขนส่งทั่วประเทศเนี่ยโดยท่านอธิบดีเนี่ยทั้งหมด สิบเก้า จุด จังหวัดทางภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลางเนี่ย คือเราเราตั้งด่านแล้วก็ให้คำแนะนำพร้อมทั้งให้ผู้ขับรถเนี่ย ลงมาพักผ่อนมีจุด checkpoint ให้พักผ่อนนะครับนี่ฮะขนส่งเนี่ยสิบเก้าจุดครับทั่วประเทศ
มีมีทหารตำรวจไปร่วมไหมท่าน
คือทุกอย่างในจังหวัดเนี่ยขนส่งจังหวัดเนี่ยจะประสานบูรณาการกับตำรวจ ทางปกครองท้องถิ่นทุกจุดนะเราบริการบริ บูรณาการร่วมกันทุกจุดนะครับ
ครับได้ยินไหมฮะท่านตอบแล้วนะฮะ เป็นคำสั่งของท่านอธิบดีกรมขนส่งนะฮะเจ้าของถนน นะให้เจ้าของกฎหมายเขาว่าเลยก็ตอบเลย แต่เมื่อกี้สาธารณสุขเขายืนยันแล้วนะฮะ จบไหม จบ มีเลยหรือไม่ฮะ ก็นี่ฮะวันนี้จะมาประชุมสรุปนะฮะเดี๋ยวจะให้ทางหลวงก็สรุป นะฮะ ก็ยืนยันว่าพร้อมเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะ นะฮะกรมทางกรมทางหลวงชนบท ขนส่งขสมกก็มาใช่ไหมฮะกรมการขนส่งก็มาใช่ไหมฮะ บขสมาไหมฮะ มานะฮะพร้อมไหมฮะการอำนวยความสะดวก ทราบว่าจองรถเต็มหมดแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย คาดว่าประชาชนจะใช้ มากกว่าเดิมใช่ไหมฮะ มากกว่ามากกว่ามากกว่าปีใหม่ใช่ไหม การจองรถอ่ะจากเที่ยวรถอ่ะ
ครับเที่ยววิ่งที่เราเตรียมไว้ครับทั้งหมด เก้า เก้าพัน เที่ยวครับคาดว่าผู้โดยสารจะออกจากสถานีประมาณ สองแสน สองแสน คน มากมาก
มากมากกว่าปีใหม่ไหมฮะ
มากกว่าปีใหม่ครับ
มากกว่าเยอะไหมฮะ